บท เจ็ดสิบสอง จิน เจ็ดสิบสองจุดหนึ่ง จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าได้มีวะฮียัตมายังฉันว่าแท้จริงพวกยินจำนวนหนึ่งได้ฟังฉันอ่าน Quran และพวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราได้ยิน Quran ที่แปลกประหลาด เจ็ดสิบสองจุดสอง นำไปสู่ทางที่ถูกต้องดังนั้นพวกเราจึงศรัทธาต่ออัล Quran นั้นและเราจะไม่ตั้งสิ่งใดเป็นภาคีต่อพระเจ้าของเรา เจ็ดสิบสองจุดสาม และความจริงนั้นความยิ่งใหญ่แห่งพระเจ้าของเรานั้นทรงสูงส่งยิ่งพระองค์ไม่มีภริยาและไม่มีบุตร เจ็ดสิบสองจุดสี่ และแท้จริงคนโง่ในหมู่พวกเราได้กล่าวร้ายต่ออัลเลาะห์อย่างเกินเหตุ เจ็ดสิบสองจุดห้า และแท้จริงเราคาดคิดว่ามนุษย์และยินจะไม่กล่าวเท็จต่ออัลเลาะห์เป็นอันขาด เจ็ดสิบสองจุดหก และแท้จริงมนุษย์บางคนเคยขอความคุ้มครองจากยินบางคนดังนั้นพวกเขามนุษย์จึงทำให้พวกเขายินเพิ่มการหยิ่งจองหองยิ่งขึ้น เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด และแท้จริงพวกเขามนุษย์คาดคิดเช่นเดียวกับที่พวกท่านยินคาดคิดว่าอัลเลาะห์จะไม่ทรงแต่งตั้งผู้ใดขึ้นเป็นรอซูล เจ็ดสิบสองจุดแปด และแท้จริงเราได้ค้นคว้าหาข่าวณชั้นฟ้าแต่เราได้พบณที่นั่งเต็มไปด้วยยามเฝ้าผู้เข้มแข็งและเปลวเพลิง เจ็ดสิบสองจุดเก้า และแท้จริงเราเคยนั่งณสถานที่นั่งในท้องฟ้านั้นเพื่อฟังแต่ขณะนี้ผู้ใดนั่งฟังเขาก็จะพบเปลวเพลิงถูกเตรียมไว้สำหรับเขา เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ และแท้จริงเราไม่รู้ดอกว่าความชั่วร้ายนั้นจะถูกให้มีขึ้นแก่ผู้ที่อยู่ในแผ่นดินนี้หรือว่าพระเจ้าของพวกเขาปรารถนาแนวทางที่ถูกต้องแก่พวกเขา เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง และแท้จริงในหมู่พวกเรานั้นมีคนดีและในหมู่พวกเราก็มีคนอื่นจากนั้นพวกเราอยู่ในแนวทางที่แตกต่างกัน เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสอง และแท้จริงเราคาดคิดว่าเราจะไม่รอดพ้นจากการลงโทษของอัลเลาะห์ในแผ่นดินนี้และเราจะหนีไม่รอดพ้นไปจากพระองค์ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสาม และแท้จริงเมื่อเราได้ยินอัล Quran เราก็ศรัทธาต่ออัล Quran นั้น ดังนั้นผู้ใดศรัทธาต่อพระเจ้าของเขาเขาก็จะไม่หวั่นเกรงต่อการขาดทุนและการอยุติธรรม เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสี่ และแท้จริงในหมู่พวกเรามีผู้ที่เป็นมุสลิมและในหมู่พวกเรามีผู้อธรรม ดังนั้นผู้ใดนอบน้อมชนเหล่านั้นพวกเขาได้มุ่งสู่แนวทางที่ถูกต้อง เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งห้า และส่วนบรรดาผู้ที่หันห่างออกจากความจริงพวกเขาก็เป็นฟืนของไฟนรก เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งหก และหากพวกเขาทำรงมั่นอยู่บนแนวทางที่เที่ยงธรรมแน่นอนเราก็จะให้พวกเขามีฤทธิ์อีกว่างขวาง เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด เพื่อเราจะทดสอบพวกเขาในเรื่องนี้และผู้ใดหันห่างจากการรำลึกถึงพระเจ้าของเขาพระองค์จะให้เขาได้รับการลงโทษอันแสนสาหัส เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งแปด และว่าแท้จริงบรรดามัสยิดนั้นเป็นของอัลเลาะห์ ดังนั้นพวกเจ้าอย่าวิงวอนขอผู้ใดเคียงคู่กับอัลเลาะห์ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเก้า และว่าแท้จริงเมื่อบ่าวของอัลเลาะห์ มุฮัมมัดยืนขึ้นกล่าววิงวอนขอต่อพระองค์พวกเขายินก็ได้ห้อมล้อมเขาอย่างหนาแน่น เจ็ดสิบสองจุดสองศูนย์ จงกล่าวเถิด มุฮัมมัด ว่าแท้จริงฉันวิงวอนขอต่อพระเจ้าของฉันและฉันจะมิตั้งผู้ใดเป็นภาคีต่อพระองค์ เจ็ดสิบสองจุดสองหนึ่ง จงกล่าวเถิด มุฮัมมัด ว่าแท้จริงฉันไม่มีอำนาจที่จะให้โทษและให้คุณแก่พวกท่าน เจ็ดสิบสองจุดสองสอง จงกล่าวเถิด มุฮัมมัด ว่าไม่มีผู้ใดจะคุ้มครองฉันให้พ้นจากการลงโทษของอัลเลาะห์ได้และฉันจะไม่พบที่พึ่งอันใดอื่นจากพระองค์เลย เจ็ดสิบสองจุดสองสาม เว้นแต่ฉันจะเผยแผ่สิ่งที่รับจากอัลเลาะห์และสารของพระองค์และผู้ใดฝ่าฝืนอัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์แท้จริงสำหรับเขานั้นคือไฟนรกเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล เจ็ดสิบสองจุดสองสี่ จนกระทั่งเมื่อพวกเขาได้เห็นสิ่งที่พวกเขาถูกสัญญาไว้แล้วพวกเขาก็จะได้รู้ว่าใครเป็นผู้อ่อนแอยิ่งในการเป็นผู้ช่วยเหลือและมีจำนวนน้อยกว่า เจ็ดสิบสองจุดสองห้า จงกล่าวเถิด มุฮัมมัด ฉันไม่รู้สิ่งที่พวกท่านถูกสัญญาไว้นั้นหรือว่าพระเจ้าของฉันจะทรงกำหนดเวลาการลงโทษนั้นให้ห่างไกลออกไป เจ็ดสิบสองจุดสองหก พระผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับดังนั้นพระองค์จะไม่ทรงเปิดเผยสิ่งเร้นลับของพระองค์แก่ผู้ใด เจ็ดสิบสองจุดสองเจ็ด นอกจากผู้ที่พระองค์ทรงยินดีเช่นรอซูลดังนั้นพระองค์จะทรงส่งผู้พิทักษ์เฝ้าดูแลข้างหน้าและข้างหลังเขา เจ็ดสิบสองจุดสองแปด เพื่อพระองค์จะทรงรู้ว่าแน่นอนพวกเขาได้เผยแผ่สารของพระเจ้าของพวกเขาแล้วและพระองค์ได้ทรงห้อมล้อมรอบรู้ทุกสิ่งที่อยู่ณที่พวกเขาและพระองค์ทรงนับจำนวนทุกๆสิ่งไว้อย่างครบถ้วน